ทุกคนคะหลังจากที่ห่างหายไป2 สัปดาห์ <laughs> นี่ไงผมสีแบบเป็นแบบสีอะไรสีอะไรสีอะไรคะ
สีดำครับผม
มึงไปเช็คตาด้วยนะ <laughs> บอดสีหรือเปล่า
ชมพูชมพู
ชมพูแดงแบบนี้ค่ะทุกคนเพราะว่าต้อนรับการกลับมาของ BLACKPINK ค่ะ
อ๋อ อ๋อคอยังดีอยู่ไหมคะ
คอยังดีอยู่นะคะ หายไป 2 ปี รอบนี้กลับมาเป็น Pink Venom ค่ะทุกคน MV เขาปล่อยออกมาแค่ชั่วโมงเดียวปาเข้าไป 20 ล้านวิวแล้วเหรอ บ้าเลยจะขนาดนั้นน่ะ วันนี้ค่ะก็เลยจะมาทำแบบคลิป React กันนะคะว่าMV ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงจะเวอร์วังอลังการยิ่งใหญ่งานสร้างขนาดไหน เริ่ม อะไรอ่ะ พินจีนเหรอ ใช่ป่าวะแป๊บนึงแป๊บนึง เขาเรียกว่าอะไรอันนี้ ที่ในหนังจีนอ่ะกำลังภายในอ่ะ มันจะแบบ ไม่ใช่กูเจิ้งไม่มีไม้ดีดกูเจิ้งเป็นมืออย่างเดียว นี่เป็นไง เคยเรียน เดี๋ยวก่อนนะเรื่องราวใน MV นี้มันคืออะไร เราคร่าวๆว่าเหมือนแบบเป็นการแบบว่าแก้แค้นการกลับมาการแบบว่า revenge อะไรแบบนี้หรือเปล่า นี่ อะไรอ่ะ นี้แบบสร้างฉากถ่าย outdoor หรอ ยิ่งใหญ่จริงๆนะ
ลิ
ซ่ามาแล้ว สวยมากลูกสาว ขาความขายาวนี้ เดี๋ยวก่อนนะ คือแต่ละคนเหมือนเขามีธีมเป็นของตัวเองอะใช่ปะ คนนี้ใครนะ โอเซ่สวยเซ็กซี่ อู้ ถือหัวใจค่ะเมื่อกี้ ทำยังไงให้มันแบบตุ๊บๆนะ
Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah.
อ๋อ
Please light up a candle.
เป็นไงเสื้อนี้
เสื้อไม่เท่าไหร่ กางเกงก่อน กางเกงในนั้นอะ
ซื้อไหม
ซื้อ ของอะไรนะเดี๋ยวดูกัน เป็นยี่ห้อ GCDS ค่ะ มี online shop แล้วค่ะ มี The New Arrival แล้วค่ะ ทุกคนคะ เฮ้ย ราคามันก็ดูแบบ
จับต้องได้เหรอ
จับต้องได้อยู่นะเธอ
จับต้องได้นี่คือประมาณเท่าไหร่
เดี๋ยวก่อนนะ หมายถึงว่าเดินเข้าไปจับจับต้องต้องแค่นั้นนะพอแล้วจับต้องได้แล้วก็คือแต่ซื้อไม่ได้ อะไร
This the life of a vandal, messed up, and I'm still in Celine. Designing crime, so it wouldn't be me. Diamond shining, driving silence, I don't mind it. I'm riding, flying private side by side with a pilot. Up in the sky and I'm wild and silent on him, and there's no chance. 'Cause we got bodies on bodies like this is no dance. 자 오늘 밤이야 난 독을 품은 꽃 네 혼을 뺏은 다음 Look what you made us do. 천천히 널 잠재운 fire
โอ้ พ็อป โอ้ยฉาก
잔인 한 만큼 아름다워
โอ้โห โอ้โห ฉากอันนี้ก็
I bring the pain like This that pink venom, this that pink venom, this that pink venom.
คือ โอ้โห นี่ก็เป็นอีกฉากหนึ่ง
Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom.
นะนะ
Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah.
นะนะ
원한다면 provoke us.
เริ่มมา แล้ว
감당 못해 you know this.
โห
이미 퍼져버린 shot that potion.
ฉากนี้ก็คือ
네 눈앞은 핑크빛 ocean.
ฉากทุกอันก็คือแบบโอ้โห
Come and give me a smile 돈 이면 more like I'm so rock and roll.
อุ้ยอันนี้
Come and give me a smile 다 줄 세워봐 Just stop, drop. I bring the pain like ra-ta-ta-ta,
รัตตะ
ra-ta-ta-ta, ra-ta-ta-ta,
รัตตะตะเฮ้ยร้องได้แล้วนะเฉย
ra-ta-ta-ta, ra-ta-ta-ta, ra-ta-ta-ta.
ติด
Straight to you, straight to you, straight to you, don't like ra-ta-ta-ta,
ต้องจองห้องเต้นแล้วป่ะ
ra-ta-ta-ta,
โอ้
ra-ta-ta-ta, ra-ta-ta-ta,
เปลี่ยนฉากไม่หยุดเลยอะ
ra-ta-ta-ta,
ฉากแบบแทบไม่ซ้ำแล้วมันคือแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นน่ะแบบ โอ้อะไรกันคะเนี่ยเอาจบแล้วเอาจบเฉย
จะว่า
คือแนะนำนะควรเก็บฉากเหล่านี้แล้วก็ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ชาวแบบว่า แฟนๆได้เข้าไปเที่ยวเล่นแล้วถ่ายรูปหรือว่าเข้าไปเต้นแล้วถ่ายคลิปในที่จุดๆนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเธอมหากาพย์งานสร้างมากเลยนะอันนี้ก็คือยิ่งใหญ่อลังการเวอร์ปะถ่าย MV กัน <laughs> เออดีร้องได้ร้องตามได้ละ
ไหนลองลองดิ
ระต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 ะ
นี่
นี
หรือว่าพี่จะลอง
่
cover เพลงนี้ดู
พูดอะไร
<laughs>
พูดอะไรออกมา
สมมติว่าเกิดคนดูคลิปนี้ สัก10,000อะไรอย่างเงี้ยเอาไหมเอาไหม
ท้าเลย
เออถ้าเออ
วนสิดูวนกันไปสิคะเอาจริงป่ะ
10,000
10,000
ขอ10,000
10,000
10,000 วิวสำหรับคลิปนี้
10,000 10,000วิวสำหรับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งเขาจะอยากดูกูเต้นทำไมก่อน
ไม่แน่นะเขาไม่เคยเห็นกันได้นะ
เออแต่ไม่เคยนะเพราะว่าเต้นไม่เป็นจริงๆอ่ะอุ้ยไม่อยากท้าเลยกลัวท้าไปแล้วแบบงานเข้าอ่ะอะแต่ก็ได้
ใช่
ถ้าเกิดอยากเห็นไปปั่นยอดวิวกันมาค่ะนี่แล้วจะไปเต้น
อ่า
cover เพลงนี้ Pink Venom อุ้ยสนุกสนานก็ชื่นชมยินดีกับแฟนๆของ
เป็นการครั้งแรก
BLACKPINK ด้วยนะคะ น่าสมใจชาว Blink กันแล้วนะคะ ก็ได้ดู MV ตัวนี้ไปตายอย่างสงบกันไปทุกคน โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วยนะคะ แล้วก็เผื่อว่าจะไปเต้น cover
10,000 วิว
10,000 วิว 10,000 วิว โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย